วันนี้เรามาทำขนมบัวลอยฟักทองกันนะคะ ขนมบัวลอยฟักทอง อ่า อันดับแรกเลย เรามีฟักทองนึ่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราบดให้ละเอียดนะ อ่า เราใช้ทัพพีบดก็ได้นะ บดให้ละเอียดแล้วก็นวด นวดกับแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงนะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยตวงนะคะ หัวกะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะ หัวกะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งถ้วยตวงนะคะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ใบเตยสี่ใบมัดมาเรียบร้อยนะ อ้าว เรามาทำมาวิธีนวดแป้งกันนะคะ อ่า เรายีฟักทองนะคะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราค่อยๆใส่แป้งข้าวเหนียวและค่อยๆกะทิโรยนะคะ เรานวดไปให้เหนียวนะคะ กะทิโรยบ้างเป็นบางส่วนนะคะ อย่าให้เหลวเกิน โรยนิดๆพอ เพราะเราจะใช้ส่วนนี้ปั้นเป็นบัวลอยนะคะ ยิ่งนวดนานยิ่งดีนะคะ แป้ง วิธีนวดแป้งเราใช้อุ้งมือแบบนี้นะคะ อุ้ง อุ้งดันแป้ง ค่ะ เรานวดแป้งไปให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา ปั้นก้อน ขนมบัวลอยกันนะคะ แล้วเราไปทำน้ำกันกะทิกันนะคะ มาได้แล้วนะคะ แล้วเราพักแป้งไว้ให้เซ็ตตัวประมาณ ยี่สิบ นาทีมาแล้วนะคะ อ่า เรามาปั้น ก้อนกันนะคะ เรามาปั้นก้อน ขนมบัวลอยกันนะคะ เราปั้นก้อนเล็กๆนะ ก้อนไม่ใหญ่นะ ประมาณนี้นะคะ จะหอมมากเลยนะคะ ขนมบัวลอยฟักทองนะ ปั้นขนาดนี้นะคะ เล็กๆนะคะ อ่า ปั้นก้อนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลวกน้ำร้อน นะคะ ลวกน้ำร้อน แล้วเรามา แช่ไว้ในน้ำเย็น แล้วเราก็ทำกะทิ แล้วเราก็ชิมกะทิให้ได้ส่วนนะคะ เท่าอัตราที่เราตวงนะคะ ความอร่อย แล้วเราก็ เอาบัวลอยที่เราลวกแล้วแช่น้ำเย็นไว้ใส่ลงไปที่กะทิ นะคะ คือเทคนิคที่ทำให้ขนมบัวลอยอร่อยนะ ใครจะเติมไข่ไก่ลงไปก็ได้นะคะ อ่า ก็เป็นบัวลอยไข่หวานนะ บัวลอยเนี่ยไม่นิยมใช้ไข่เป็ดนะคะ เพราะว่าไข่เป็ดจะเหม็นคาว แต่บางคนก็ทานได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไข่เป็ดข้อดีคือจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วเนื้อไข่จะเยอะ เนื้อไข่ข้างในจะเยอะ แต่เอามาทำขนมจะมีกลิ่นคาวนิดนึงนะคะ บางคนรับได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ส่วนมากถ้าทำให้คนทั่วไปทาน ก็จะใช้ไข่ไก่นะคะ จะใช้ไข่ไก่ แล้วกะทิเป็นกะทิอบควันเทียนนะ ดีที่สุดนะคะ อ่า กะทิเราอบควันเทียนมากลิ่นจะหอมนะคะ ดีที่สุดเลย อ่า เราปั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะ ถ้าเรานวดแป้งมาได้นะคะ แป้งเขาจะไม่ติดมือเลยนะ ปั้นก็ง่ายนะคะ ปั้นก็ง่าย มันทำให้เรา อ่า ทำขนมได้ อ่า ขยันทำอ่ะว่าง่ายๆเถอะ ถ้ามีเทคนิคทำแล้วทำได้ง่ายเนี่ย มันก็อยากจะทำอีกนะ อ่า มันก็อยากจะทำอีกขนมนะ นี่นะคะ เราปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นลูกเล็กๆไปนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองออกมาเลย สีธรรมชาติของฟักทองนะคะ สีธรรมชาติของฟักทอง อ่า แล้วเราไปตั้งน้ำลวก ต้มเม็ดบัวลอยกันเลยนะคะ ไปตั้งน้ำต้มเม็ดบัวลอยกันเลย เราไปตั้งน้ำต้มเม็ดบัวลอยนะคะ อ่า พอน้ำเดือดแล้วเราเอาเม็ดฟักทองที่เราปั้นไว้ลงไปต้มนะคะ รอให้เม็ดฟักทองลอยเราตักไปใส่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ อ่า แล้วเราก็มาทำกะทิกันนะคะ อ่า อ่า เราใส่ส่วนผสมกะทิของเรานะคะ แล้วเรามาตั้งไฟนะคะ มีน้ำตาลเกลือกะทินะคะ ใบเตย อ่า พอเริ่มเดือดปุดๆ เราใช้ได้แล้วนะคะ เรานำไปใส่กับ เม็ดบัวลอยที่เราน็อกน้ำเย็นไว้ได้เลยนะคะ อ่า แล้วเราจัดเสิร์ฟได้เลยนะ อ่า การทำกะทิเราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดคนนะ จนเขาเดือดปุดๆนะคะ จะทำน้ำกะทิของเราข้นสวยใสน่ารับประทานนะคะ ค่ะ อ่า เม็ดบัวลอยของเราที่เราต้มเดือดนะคะ แล้วลอยขึ้นมาแล้วเรานำมาน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราทำกะทิใช้ได้เราก็นำใส่กันแล้วก็ จัดเสิร์ฟทานได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปทานกัน อ่า เสร็จแล้วนะคะ ขนมบัวลอยของเรา อ่า พอกะทิเราได้ที่เรานำเม็ดบัวลอยที่เราต้มไว้นะคะ มาใส่ อ่า เป็นบัวลอยแล้วนะคะ เราชิมน้ำกะทิ ให้หวานหอมเรียบร้อยเลยนะคะ กะทิอย่าให้แตกมันนะคะ อย่าให้แตกมัน อ่า เราจะได้ขนมที่น่าทานมากๆเลยนะคะ อ่า เรามาลองทานกันดูนะคะ เรามาลองทานกันดู อืม อืม อร่อยมากๆเลยค่ะทำทานกันนะคะ ตามนี้เป๊ะเลยใช้ได้เลยนะคะ อืม ทำไม่ยากเลยทำง่าย ๆนะคะทำไม่ยาก ค่ะ พี่ปานขอตัวไปทานนะคะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกวันนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ